บทที่ แปดร้อยสิบเอ็ด สถาบันการไถ่ถอน ถังซานและเหมยกงจือกลับไปที่องค์กรไถ่ถอน คราวนี้เป็นตาของถังซานที่จะถอนหายใจและถอนหายใจ ท้ายที่สุดแล้วสถานที่ที่เขาได้เริ่มฝึกฝนในชีวิตนี้จริงๆก็อยู่ที่นี่และที่นี่มิตรภาพแรกของถังซานก็ถือกำเนิดขึ้น คนแรกที่รู้สึกว่าถังซานกลับมาที่วิทยาลัยถ่ายถอนไม่ใช่จางฮาวซวนซึ่งอยู่ในระดับของราชาอสูรและกู่ลี่ แต่มีเพียงอันดับเก้าตู่ไปเท่านั้น ในเวลานี้ตู่ไปกำลังดูการแข่งขันระดับชั้นเรียนกับกู่ลี่ แม้ว่าตู่ไปในปัจจุบันจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของกู่ลี่ แต่เนื่องจากจิ้งจอกสวรรค์ควบคุมโชคของดาวสีฟ้า นักเรียนที่ได้รับการสอนจากเขาจึงแข็งแกร่งกว่านักเรียนที่ได้รับการสอนในกู่ลี่ ห้าห้าห้า หัวโบราณชั้นเรียนของคุณทำไม่ได้เช่นกัน แก่กว่าชั้นเรียนของเราหนึ่งปีเราปล่อยให้ชั้นเรียนไล่ตามคุณด้วยซ้ำ ตู่ไปหัวเราะอย่างมีชัยที่กู่ลี่ อย่างไรก็ตามในสนามศิลปะการต่อสู้ณเวลานี้ชั้นเรียนที่เขาสอนได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์ในขณะที่ชั้นเรียนในกู่ลี่หนีไป ฉันเห็นใบหน้าของกู่ลี่เป็นขี้เถ้าและพูดอย่างชั่วร้าย ดูเหมือนว่าจำเป็นต้องสมัครแข่งขันครูกับคณบดี ฉันหวังว่าคุณจะไม่โชคไม่ดีที่ว่าฉันในตอนนั้น เมื่อเห็นว่ากู่ลี่กำลังเติบโตดูไบก็ไม่กลัวเพราะเขาเก่งกว่าตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ดูเหมือนว่ากู่ลี่จะต้องบ้าแน่ๆ ขณะที่เขากำลังจะเยาะเย้ยกู่ลี่ต่อไป ออร่าที่จริงใจและคุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นในจิตใจของเขา เสี่ยวซานเซียวซานกลับมาแล้ว ดูไบตะโกนอย่างตื่นเต้นก่อนที่ตู่ไปจะซบเซาในลำดับที่แปด นั่นก็เพราะว่าถังซานถูกกลบออกจากโลกโดยสมบูรณ์ด้วยกฎแห่งจักรวาล แต่หลังจากที่ถังซานกลายเป็นเทพเจ้าและกลับสู่จักรวาล การเพาะปลูกของตู่ไปก็ก้าวหน้าไปจนสุดทางตรงสู่จุดสูงสุดที่เก้าในปัจจุบัน ดังนั้นความรู้สึกของเขาเกี่ยวกับการมาถึงของถังซานจึงชัดเจนที่สุด เป็นไปได้ยังไงตู่ไปคุณไม่จำเป็นต้องเอาเมียน้อยมาเป็นโล่ ถ้ากลัวว่าฉันจะทำความสะอาด ไม่ต้องกังวลฉันแค่พูดเล่นเจ้าถิ่นรีบบอกในความเห็นของเขาตู่ไปพูดแบบนี้เพราะเขากลัวสิ่งที่เขาพูด ท้ายที่สุดแม้แต่ผู้ที่มีจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่รู้สึกกว่าการมาถึงของถังซานตู่ไปจะรู้สึกอย่างไร ในขณะนั้นเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นทำไมจะเป็นไปไม่ได้ละรุ่นพี่ในกู่ลี่ฉันจะกลับมาคราวนี้แต่ฉันอยากช่วยพี่ตู่ไปที่ยังมีชีวิตอยู่ให้บุกทะลวงสู่อาณาจักรเทพได้โดยตรง เมื่อคุณเผชิญกับกู่ลี่ระดับที่สิบเอ็ดพี่ใหญ่คุณไม่จำเป็นต้องเอาชนะเขาโอ้ คนที่มาคือถังซานและเหมยกงจือหลังจากมาถึงวิทยาลัยถ่ายถอนแล้วถังซานก็สัมผัสได้ถึงตำแหน่งของตู่ไปอย่างรวดเร็วและในทันทีเขาก็มาถึงพวกเขาด้วยพลังแห่งอวกาศของเหมยกงจือ ซานน้อย ฉันคิดถึงคุณมาก คุณอยากจะช่วยให้ฉันทะลวงไปสู่อาณาจักรของระดับเทพจริงๆ เมื่อเห็นถังซานพูดเช่นนี้ตู่ไปที่ตื่นเต้นอยู่แล้วก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก เพียงเห็นว่าเขากลายเป็นเหมยกงจือที่ไม่สนใจมือของถังซาน และกอดหมีก็กระโดดขึ้นบนร่างของถังซาน ส่วนไป คุณกำลังทำอะไร ยังมีนักเรียนดูอยู่ ในขณะนี้เสียงกลางของชายที่กลมกล่อมดังขึ้น เห็นได้ชัดว่าจางฮาวซวนมาตามนต์มาหายใจของถังซาน อาจารย์ ถังซานเรียกด้วยความเคารพ ขอบคุณฉันอยากจะพูดเกี่ยวกับความรู้ที่สอน แต่ฉันควรเรียกคุณว่าอาจารย์ ยิ่งไปกว่านั้นตามข้อมูลภายในขององค์กรทุกครั้งที่ถังซานปรากฏตัวบนทวีปนางฟ้าในภายหลัง เขาถูกล้อมรอบด้วยกลุ่มจักรพรรดิและจะเห็นได้ว่าจักรพรรดิปฏิบัติต่อถังซานด้วยความสุภาพ เมื่อนึกถึงความโดดเด่นของศิษย์ที่ปิดสนิทของเขาในตอนนี้จางฮาวซวนก็ยิ้มจากหูถึงหูแล้ว นั่นไม่ได้ผลเพราะถ้าคุณไม่พาฉันมาที่วิทยาลัยฉันก็จะไม่เป็นอย่างทุกวันนี้ และอาจต้องใช้เวลานานขึ้นกว่าฉันจะหาเสี่ยวเหมยเจอ ถังซานตอบจางฮาวซวนอย่างสุภาพแล้วมองไปที่เหมยกงจือด้วยความรัก หือ เจ้ากับจักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่รู้จักกันมานานหรือยัง เมื่อจางฮาวซวนได้ยินถังซานพูดแบบนี้ เขาก็อยู่ในหมอก ใช่เรารู้จักกันมานานแล้วและการมาถึงก่อนเวลาของเราสามารถสืบย้อนไปถึงชาติก่อนได้ เหมยกงจือพูดอย่างเขินอายในสายตาของเธอในเวลานี้ทำไมถังซานถึงไม่ใช่ทั้งหมด สถานการณ์เป็นอย่างไร เมื่อได้ยินเหมยกงจือบอกว่าเขาและถังซานรู้จักกันในชีวิตที่แล้ว จางฮาวซวนและอีกสามคนก็พูดไม่ออกในทันที ท้ายที่สุดพวกเขาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา อย่างนั้นเหรอ ถังซานอธิบาย ประมาณสี่หรือห้าชั่วโมงต่อมาในที่สุดถังซานก็บอกจางฮาวซวนและอีกสามคนเกี่ยวกับชีวิตในอดีตและปัจจุบันของตัวเองและเหมยกงจือสาเหตุของดาวฟ้าหลันที่แปลกประหลาดและจุดประสงค์ของการเดินทางของพวกเขา หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วทั้งสามคนต่างก็ตาแดง พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าคนคนหนึ่งจะรักใครอีกคนได้ลึกซึ้งขนาดนี้ ในเวลาเดียวกันจางฮาวซวนและอีกสามคนก็เต็มไปด้วยความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของดาวฟ้าหลัน บทที่ แปดร้อยสิบสอง ซานน้อยคุณเพิ่งพูดว่าฉันเป็นลูกชายคนเดียวของหลอดแห่งดวงดาวศักดิ์สิทธิ์ หลังจากกลายเป็นพระเจ้าคุณสามารถควบคุมวิธีการปกป้องจักรวาลและใช้พลังของฟีนิกซ์ได้ แต่ฉันไม่เป็นอะไรและจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จะมา เมื่อพวกเขาถามฉันฉันควรพูดว่าอย่างไร ตู้ไปตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัดหลังจากได้ยินว่าถังซานกระตือรือร้นที่จะช่วยตัวเองให้กลายเป็นพระเจ้า เพื่อที่จะให้เขากล่าวถึงวิธีการปกป้องกฎของจักรวาลและใช้พลังของนกฟีนิกซ์ มีหลายสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ไม่สามารถแก้ไขได้ หากคุณเป็นจักรพรรดิคุณจะทำอย่างไร ศิษย์พี่อยู่ไปเจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ข้ามีวิธีของข้าเจ้าเพียงแค่ต้องวางใจที่จะทะลวงไปสู่ระดับเทพหลังจากที่คุณกลายเป็นพระเจ้าข้าจะบอกวิธีจัดการกับเจ้าสอบเทียบจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ ถังซานปลอบโยนการอ่านไปอย่างท่วมท้นเอาละเซียวซานฉันเชื่อในตัวคุณถ้าเป็นเช่นนั้นคุณช่วยฉันทะลวงไปสู่ระดับพระเจ้าได้แล้วตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันได้สะสมมามากแล้ว สายตาของตู่ไปแข็งกร้าวมากและเขาพูดและดูเหมือนสายฟ้าจะสัมผัสได้ถึงคำขอของตู่ไปและเมื่อเสียงของเขาเพิ่งตกลงไปท้องฟ้าก็ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆสีดำจริงๆฟ้าร้องกลิ้งหล่อเลี้ยงมัน อะไรนะเร็วจังตู้ไปตกตะลึงในเวลานี้เขาไม่เคยคิดว่าสายฟ้าจะเยาะเย้ยเขาแบบนี้จริงๆเขาไม่ได้มาไม่ช้าก็เร็ว อย่ากังวลไปเลยทหารจะกั้นน้ำและคลุมดินกับฉันที่นี่คุณสามารถฝ่าฟันได้อย่างมั่นใจ คำพูดของถังซานทำให้ตู่ไปโดนยิงที่แขนอย่างไม่ต้องสงสัย ขณะที่ถังซานและตู่ไปกำลังคุยกันฟ้าร้องรอบแรกก็ตกลงมาจากท้องฟ้าแล้ว ภัยพิบัติสายฟ้าระดับเจ็ดทำลายเทพเจ้าและทำลายปีศาจถังซานตกใจนอกจากนี้เขายังไม่คาดคิดว่าภัยพิบัติจากฟ้าร้องที่ตู้ไปกำลังเผชิญอยู่นั้นแท้จริงแล้วคือภัยพิบัติจากฟ้าร้องระดับที่เจ็ดซึ่งสูงกว่าภัยพิบัติฟ้าร้องที่แมวตัวใหญ่เผชิญอยู่หนึ่งระดับ ตู่ไปกลั้นหายใจอย่าลืมความสามารถของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ละ ถังซานพูดเสียงดังกับตู่ไปที่หวาดกลัวอยู่แล้ว ตู่ไปเหงื่อออกมากในขณะนี้และเขารู้สึกว่าภัยพิบัติจากฟ้าร้องที่อยู่ข้างหน้าเขาสามารถเช็ดเขาออกจากโลกได้อย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆแต่หลังจากได้ยินเสียงร้องของถังซานเขาก็หลับตาลงอย่างเป็นธรรมชาติและสัมผัสได้ถึงความมหัศจรรย์ของสายเลือดของเขาอย่างระมัดระวัง บางทีนี่อาจเป็นความเข้าใจโดยปริยายและความไว้วางใจระหว่างเพื่อนจิ้งจอกสวรรค์ ความสามารถของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ความสามารถของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ตู่ไปคิดอย่างเงียบๆในใจ ฉันเข้าใจแล้วความสามารถของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์คือโชคตู้ไปลืมตาขึ้นมาทันใดในเวลานี้ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับการควบคุมโชคของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ได้พัฒนาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หางจิ้งจอกทั้งหกของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวบริสุทธิ์ในขณะนี้แต่เขาถือแหวนสสารสีดำอยู่ในมือ เป็นเทคนิคลับของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ด้านดีและไม่ดี ฉันเห็นตู่ไปโยนแหวนสีดำในมือของเขาตรงไปที่ฟ้าร้องกลิ้งที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ในเวลานี้เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นกับทุกคนฟ้าร้องครั้งแรกของท้องฟ้าเกิดขึ้นที่ด้านข้างของตู่ไปและตู่ไปก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ แม้แต่ถังซานที่อยู่ด้านข้างก็อดไม่ได้ที่จะพูดและชมเชยปรากฏว่าโชคมีระดับหนึ่งและแม้แต่ความทุกข์ยากของฟ้าร้องก็ไม่อาจแบ่งได้ ในขณะนี้สายฟ้าดูเหมือนจะรู้สึกว่าเขาถูกหลอกและกลายเป็นสองรอบสองสายฟ้าเจ็ดในหนึ่งเดียว ดูเหมือนนะว่าโชคในโลกจะถูกอนุรักษ์ไว้จริงๆเมื่อโชคของบุคคลนั้นดีในระดับหนึ่งก็จะมีช่วงเวลาที่โชคของเขาจะเลวร้ายอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ตู่ไปที่พอใจในตอนนี้เพราะเขารอดพ้นจากความทุกข์ยากจากฟ้าผ่ารอบแรกไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้อีกต่อไป สองเท่าเจ็ดในหนึ่งเดียวสายฟ้าแม้แต่คนผิวขาวเจ็ดสิบคนก็ไม่สามารถถือมันได้ ซานน้อยช่วยฉันด้วยการอ่านไปเห็นว่าสายฟ้าทั้งสองเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆโดยแท้จริงแล้วซ่อนอยู่ด้านหลังถังซาน เมื่อจางฮาวซวนเห็นว่าตู่ไปหนีไปโดยตรงเพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัติจากฟ้าร้องเขาก็โกรธจัดในทันทีเขาเกลียดที่เหล็กไม่สามารถเป็นเหล็กได้และกล่าวว่า ตู่ไปคุณกำลังทำอะไรแม้แต่สายฟ้าก็ต้องการให้น้องชายคนเล็กของคุณแบกลับมันให้คุณหากปราศจากการล้างบาปของสายฟ้าคุณได้กลายเป็นพระเจ้าแล้วจะมีประโยชน์อะไร และในช่วงเวลาของตู่ไปก็สามารถดูแลการเยาะเย้ยและการตำหนิที่รุนแรงของจางฮาวซวนได้เขารู้เพียงว่าหากเขาโดนสายฟ้าเจ็ดในหนึ่งเดียวทั้งสองนี้เขาจะต้องตายอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงซ่อนตัวอยู่ข้างหลังจิ้งจอกสวรรค์เพื่อนของเขาโดยธรรมชาติไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมอง ถังซานไม่ได้ดุตู้ไปเพราะสิ่งที่เขาไม่เคยเข้าใจคือถ้าตระกูลจิ้งจอกสวรรค์เป็นผู้ควบคุมโชคแล้วเมื่อพวกเขากลายเป็นเทพเจ้าพวกเขาจะถูกไล่ล่าและฆ่าโดยดาวมิฉะนั้นพวกเขาจะเดือดร้อนมาก พรไม่มีที่สิ้นสุดนอกจากนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าในกระบวนการเติบโตครอบครัวจิ้งจอกสวรรค์จะมีเพื่อนจิ้งจอกสวรรค์เพื่อช่วยให้พวกเขาเติบโตดังนั้นจิ้งจอกสวรรค์สหายของจักรพรรดิรุ่นก่อนอยู่ที่ไหนทำไมเขาไม่ออกมาตอนที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กำลังจะตาย เมื่อคำนึงถึงคำถามเหล่านี้ก่อนกลับไปยังเมืองเคอรี่ถังซานจงใจไปที่ผู้เฒ่าคนปัจจุบันของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์เพื่อถามจากนั้นเขาก็เข้าใจความลับของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ที่กลายเป็นเทพเจ้า บทที่แปดร้อยสิบสามจิ้งจอกสวรรค์แบ่งออกเป็นสองประเภทจิ้งจอกสวรรค์รับผิดชอบพลังหลักของโชคในขณะที่สหายของจิ้งจอกสวรรค์มีพลังการต่อสู้ที่ดีในขณะที่ควบคุมพลังแห่งโชคบางอย่าง สหายจิ้งจอกสวรรค์เกิดมาเพื่อมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าจิ้งจอกสวรรค์เพื่อต่อต้านภัยพิบัติที่มาพร้อมกับความโชคร้ายที่พระเจ้าจิ้งจอกสวรรค์ได้รวบรวมมาหลายปีเมื่อจิ้งจอกสวรรค์บรรพบุรุษปีศาจกลายเป็นพระเจ้า หากจิ้งจอกสวรรค์ที่มาด้วยหยุดลงความโชคร้ายครั้งก่อนของจิ้งจอกสวรรค์หลักจะถูกขับออกไปโดยสมบูรณ์ด้วยความทุกข์ทรมานจากฟ้าร้องและจิ้งจอกสวรรค์หลักจะควบคุมพลังแห่งโชคอันทรงพลังมากขึ้นซึ่งก็คือการบรรลุระดับพระเจ้า และตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ไม่จำเป็นต้องรับบัพติศมาแห่งความทุกข์ยากของฟ้าร้องตราบใดที่ความทุกข์ยากของฟ้าร้องไม่ทำลายพวกเขาจากนั้นภายใต้การดูแลของพลังของดาวตระกูลจิ้งจอกสวรรค์จะไม่อ่อนแอกว่าเผ่าอื่นๆหลังจากกลายเป็นเทพเจ้า แต่ถ้าจิ้งจอกสวรรค์ที่ตามมาไม่สามารถต้านทานได้งอจิ้งจอกสวรรค์หลักก็จะพินาศเช่นกัน เนื่องจากจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์รุ่นก่อนเป็นอัจฉริยะของตระกูลที่ครั้งหนึ่งในศตวรรษความทุกข์ยากจากฟ้าร้องที่เขาได้รับก็มีพลังมหาศาลเช่นกันเพื่อนของเขาเสียชีวิตเพื่อปกป้องเขาเมื่อเขากลายเป็นพระเจ้า ดังนั้นถังซานเข้าใจดีว่าการกระทำของตู่ไปในเวลานี้ไม่ใช่แค่ความกลัวของเขาเท่านั้นแต่ยังเป็นปัจจัยที่ถูกกำหนดไว้ในสายเลือดของเขาอีกด้วย ไม่อย่างนั้นทำไมเขาถึงวิ่งตามถังซานแทนที่จะเป็นจักรพรรดิปีศาจนกยูงเหมยกงจือ เมื่อเห็นตู่ไปตัวสั่นอยู่ข้างหลังเขาถังซานก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอยากปกป้องเขาในช่วงหลายปีที่เขาเติบโตในวิทยาลัยไถ่ถอนถังซานและเขามีความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด ฉันเห็นถังซานตะโกนดาบอาชูราเวลาของนั้นดาบสีแดงเข้มที่เต็มไปด้วยรัศมีการฆ่าที่รุนแรงปรากฏขึ้นในมือของถังซานนั่นคือดาบอาชูรา เมื่อถังซานจับดาบเทพอาชูราอีกครั้งเขารู้สึกได้ทันทีว่าความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งระดับดาบพยัคฆ์ชูราและเทพเจ้าชูราเสริมซึ่งกันและกัน ฉันเห็นดวงตาของถังซานเปลี่ยนเป็นเลือดมองขึ้นไปที่สายฟ้าและสายฟ้าทั้งสองบนท้องฟ้า และในทันทีสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดในหนึ่งเดียวก็ดูเหมือนจะสั่นสะท้านภายใต้รัศมีการฆ่าของถังซานแม้แต่บางสิ่งที่เป็นธรรมชาติอย่างการปล้นสวรรค์ก็ตกตะลึง ถังซานกระโดดและพุ่งตรงไปยังสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์เจ็ดในหนึ่งเดียวที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ดาบโลหิตเทพอสูรในมือของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นในเวลานี้ แม้ว่าจะอยู่ในมือของเหมยกงจือมาก่อนแต่ก็ได้ค่าแต่หลังจากทั้งหมดเหมยกงจือไม่ใช่เทพอาชูราตัวจริงมีเพียงถังซานตัวจริงเท่านั้นที่ดาบสามารถใช้กำลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา ด้วยดาบในมือของเขาและล้มลงถังซานใช้การเคลื่อนไหวง่ายๆสองครั้งนั่นคือเขาฟันฟ้าร้องศักดิ์สิทธิ์เจ็ดในหนึ่งทีละคน ตู้ไปเห็นว่าสายฟ้าทั้งสองที่พุ่งเข้ามาหาเขาไม่ได้โจมตีเขาแต่กลับถูกถังซานล้มลงทีละอันเขาก็โล่งใจ แค่อยากจะบอกว่าขอบคุณถังซานแต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือถังซานไม่กลับมาที่พื้นหลังจากฟันฟ้าร้องศักดิ์สิทธิ์เจ็ดในหนึ่งเดียวแต่กลับถือดาบปีศาจอสุราที่กลายเป็นสีแดงเลือดแทนเขาพุ่งตรงไปยังเมฆดำที่มีฟ้าร้อง ถังซานกล้าหาญเหรอเขาจะไม่ตกอยู่ในอันตรายใช่ไหม จางฮาวซวนก็ตระหนักว่าถังซานไม่มีแผนที่จะหยุดและกล่าวอย่างกังวล ไม่เป็นไรหลังจากที่เขาทะลวงระดับเทพพลังของเขาไม่สามารถกำหนดโดยแผนกคลาสของดาวฟ้าหลันได้อีกต่อไปและตอนนี้เขาแม้แต่ฉันก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้ เหมยกงจือพูดด้วยรอยยิ้มปลอบโยนคนที่กังวลใจอยู่ เป็นเพียงการบอกว่าทำไมถังซานต้องได้รับหนึ่งนิ้วหลังจากฟาดฟ้าร้องศักดิ์สิทธิ์เจ็ดในหนึ่งเดียวและพุ่งตรงไปที่สายฟ้า ด้านหนึ่งเวลากำลังเร่งรีบดาววอลครับไม่รู้ว่าจะบุกรุกเมื่อใดและแผนของเขาจะต้องเร็วขึ้นในทางกลับกันมีความแค้นส่วนตัวเข้ามาไม่มากก็น้อย เมื่อเขากลายเป็นพระเจ้าดาวรวมกับกฎของจักรวาลทำให้ตัวเองต้องทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหนถ้าไม่ใช่เพราะลักษณะเฉพาะของเขาเขาคงถูกกฎแห่งจักรวาลลบล้างไปนานแล้ว และความทุกข์ยากของฟ้าร้องเป็นการรวมตัวกันของดาวที่สามารถเกิดขึ้นได้ดังนั้นถังซานจะละทิ้งโอกาสนี้ได้อย่างไร ข้อข้องใจครั้งใหม่และความคับข้องใจครั้งเก่ามาตกลงกันวันนี้ ถังซานพูดเงียบๆในปากของเขาจากนั้นรีบพุ่งเข้าไปในเมฆฝนทันที เมื่อมองจากพื้นดินฉันเห็นเมฆสีดำขนาดใหญ่บนท้องฟ้าแต่ในตอนนี้ดูเหมือนมันจะหอนด้วยความเจ็บปวด เสียงดังมาจากก้อนเมฆเป็นครั้งคราวและภายในก้อนเมฆแสงสีทองและสีแดงเลือดสาดปะทะกันตลอดเวลา ถังซานในเมฆฟ้าร้องในเวลานี้พลังศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าชูราถูกปลดปล่อยจนสุดขั้วเผชิญกับความทุกข์ยากจากสายฟ้าหลายสิบครั้งต่อหน้าเขาแต่สายฟ้าก็ไม่กลัว บทที่แปดร้อยสิบสี่ในขณะนี้เขามีพลังงานที่เป็นกลางและทรงพลังอย่างมากซึ่งเป็นที่มาของความทุกข์ยากของฟ้าร้อง ศิษย์พี่ท่านพร้อมแล้วคราวนี้ข้าจะแนะนำพลังแห่งความทุกข์ยากอันฟ้าแลบนี้เข้าสู่ร่างกายท่านท่านต้องรู้สึกสบาย ถ้าคุณสามารถดูดซับพลังงานทั้งหมดของความยากลำบากจากฟ้าร้องระดับที่เจ็ดนี้ฉันก็รับประกันได้ว่าหลังจากกลายเป็นพระเจ้าแล้วคุณสามารถทะลวงอาณาจักรของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ได้โดยตรง เมื่อพูดไปแล้วถังซานก็กดมือที่กุมอำนาจของแหล่งกำเนิดภัยพิบัติสายฟ้าไว้บนหัวของตู่ไปและพลังงานในมือของเขาค่อยๆไหลไปทางตู่ไป บนร่างของตู่ไปในเวลานี้ชั้นของความรังเกียจสีขาวค่อยๆแผ่ออกค่อยๆรอบตัวเขาพลังงานที่บริสุทธิ์และอ่อนโยนทำให้ตู่ไปเกิดใหม่อย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ ข้างหลังเขาหางที่เจ็ดได้ก่อตัวขึ้นแล้วและปีศาจของหางที่แปดก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคนในเวลานี้และรุ่นของหางที่แปดในวันหนึ่งหมายความว่าตู่ไปต้องฝ่าฟันไปยังอาณาจักรของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ศิษย์พี่ทำงานหนักต่อไปในไม่ช้าท่านจะทะลวงอาณาจักรของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ ถังซานที่อยู่ข้างๆคอยให้กำลังใจดูใบอยู่ตลอดเวลา ตู้ไปเปียกโชกแล้วในขณะนี้และหมอกสีขาวก็ทำให้เหลวจากสถานะก๊าซเป็นอิเมาชันที่อุดมไปด้วยใบหน้าของตู่ไปในตอนนี้ดูน่ากลัวเล็กน้อยความสามารถของร่างกายในการบรรทุกพลังงานนั้นใกล้จะอิ่มตัวแล้ว ในขณะนั้นทันใดนั้นฝนที่ตกลงมาอย่างหนักก็ตกลงบนท้องฟ้าแต่ภายในห้าไมล์จากบริเวณที่ตู่ไปกลับไม่มีฝนแม้แต่หยดเดียว ในที่สุดตู่ไปสำเร็จฉันเห็นเขาลุกขึ้นและบินขึ้นไปในอากาศและจิ้งจอกขาวหิมะทั้งแปดตัวก็เต้นอย่างเป็นธรรมชาติและฝนที่ตกหนักรอบๆตัวก็ถูกเปลี่ยนโดยพลังแห่งความโชคร้ายทั้งหมดที่เหลืออยู่โดยการอ่านสีขาว ตู่ไปค่อยๆล้มลงกับพื้นในเวลานี้เขาเป็นราชาปีศาจแห่งสวรรค์แล้วและความสามารถของเขาในการควบคุมชะตากรรมของอากาศก็ไม่เป็นสองรองใครในดาวฟ้าหลันทั้งหมด ในขณะนี้ความสามารถของเขาในการสังเกตโชคแห่งโชคมีร่องรอยของความหมายที่แท้จริงของอดีตจักรพรรดิอสูรสวรรค์ แต่เมื่อดูไบมองไปที่ถังซานและเหมยกงจือเขาไม่เห็นว่าโชคดีของพวกเขาเป็นอย่างไรเมื่อตู่ไปคิดว่าดวงตาของเขามีภาพลวงตาเขาก็หันไปมองจางห้าวอซวนและกู่ลี่ ฉันเห็นตู่ไปตัวสั่นและตกลงไปที่พื้นทันที เป็นอะไรไปหลังจากเป็นราชาปีศาจแล้วฉันก็ยืนอย่างมีความสุขไม่ได้บอกหน่อยเถอะตอนนี้ฉันอยู่ที่จุดสูงสุดของราชาปีศาจแล้วและอีกไม่กี่วันฉันก็จะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้และจากนั้นคุณยังเอาชนะฉันไม่ได้ กู่ลี่หัวเราะเยาะตู่ไปแต่ในน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความยินดีกับตู่ไป มันแค่การอ่านโชคราชาปีศาจตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอเห็นคณบดีของคุณพรสวรรค์ของฉันแย่กว่าคุณมากและฉันก็ยังสามารถเป็นราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ได้คุณจะภูมิใจไม่ได้คุณต้องทำงานยากที่จะตีจักรพรรดิอสูรใหญ่กริดประหยัดพลังงานให้มนุษย์เรามากขึ้น ในขณะนี้จางฮาวซวนรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้อ่านความสำเร็จของตู่ไปในบัลลังก์อสูรผู้ยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่จางฮาวซวนและกู่ลี่ไม่รู้ก็คือตู่ไปล้มลงไม่ใช่เพราะเขารู้สึกท่วมท้นแต่เพราะเขากลัว เมื่อเขามองไปที่จางฮาวซวนและกู่ลี่ด้วยดวงตาแห่งท้องฟ้าในสายตาของตู่ไปจริงๆแล้วมีเมฆสีดำขนาดใหญ่สองก้อนที่สร้างจากควันดำบนหัวของพวกเขา ซึ่งหมายความว่าจางฮาวซวนและกู่ลี่ตายไปแล้วการอ่านดวงตาของตู่ไปนั้นแดงก่ำในขณะนี้ นี่ฉันจะร้องไห้แล้วสำหรับตู่ไปการรู้ว่าคุณมีความสุขเราก็มีความสุขสำหรับคุณด้วย ใช่แล้วตู่ไปคุณร้องไห้ไม่ได้ถ้าคุณกล้าที่จะร้องไห้ฉันจะทุบตีคุณเดี๋ยวนี้ ภายใต้มุกตลกของจางฮาวซวนที่เกิดกับกู่ลี่ตู่ไปไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้อีกต่อไปและน้ำตาสองเส้นก็ไหลอาบดวงตาของเขา ศิษย์พี่ตู่ไปใจเย็นๆนี่คือสิ่งที่ช่วยไม่ได้เพื่อเห็นแก่มนุษยชาติมีคนต้องเสียสละคุณสัมผัสได้ถึงโชคของคุณแล้ว ถังซานใช้ความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาในการพูดกับตู่ไป หลังจากฟังคำพูดของถังซานแล้วตู่ไปก็พยายามกลั้นน้ำตาอย่างเต็มที่และหันมาสัมผัสถึงโชคของเขาอย่างระมัดระวังสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือโชคของเขาตอนนี้เหมือนกับจางฮาวซวนและกู่ลี่ในความมืดเขาไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างได้ น้องซานนี่มันอะไรกันถังซานไม่ยอมให้ตู่ไปพูดต่อแต่หันไปมองจางฮาวซวนและกู่ลี่นั่งตัวตรงและพูดว่า อาจารย์ศิษย์พี่ถ้าวันหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของมนุษยชาติคุณต้องเสียสละชีวิตของตัวเองคุณจะเต็มใจหรือไม่ จางฮาวซวนตกตะลึงแต่เขาตอบสนองอย่างรวดเร็วและพูดทันทีด้วยท่าทางที่ชอบธรรมและเข้มงวด มนุษย์ตายโดยเนื้อแท้หรือหนักกว่าถ้าฉันสามารถตายเพื่อความถูกต้องของมนุษยชาติได้จริงๆฉันจะตายโดยปราศจาก บทที่ แปดร้อยสิบห้า เมื่อเห็นครูและพี่ชายของเขาพูดเช่นนี้ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเปรี้ยว ทำไมเขาถึงไม่คิดว่ามนุษย์จะผงาดขึ้นมาได้อย่างแท้จริงท่ามกลางกลุ่มที่มีอำนาจมากมายในดาวฟ้าหลันโดยไม่มีใครเสียสละ แค่ในโลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ โอเคกระดูกสันหลัง ถังซานกลั้นน้ำตาไว้ให้จางฮาวซวนและกู่ลี่ยกนิ้วให้ ทันทีหลังจากนั้นเขาพูดอีกครั้ง เนื่องจากพี่ตู่ไปได้ก้าวผ่านไปสู่ระดับศักดิ์สิทธิ์แล้วเสี่ยวเหมยและฉันจะพาเขากลับไปที่ศาลบรรพบุรุษ หลังจากนั้นถังซานเหมยกงจื่อและตู่ไปก็หายตัวไป เหลือเพียงจางฮาวซวนและกู่ลี่ที่ยังคงคิดอยู่ ในราชสำนักบรรพบุรุษราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิสวรรค์พิจารณาอย่างรอบคอบถึงราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งตู่ไปที่ถังซานนำมา เขาไม่ต่างกัน และด้วยสายเลือดที่ไม่บริสุทธิ์ คาดว่าราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จะมีขีดจำกัดอยู่แล้ว ถังซานเด็กคนนี้เป็นลูกชายคนเดียวของเทพดาราศักดิ์สิทธิ์จริงหรือ จักรพรรดิปีศาจตัวใหญ่และจักรพรรดิแห่งสวรรค์หลายคนกำลังพูดถึงกันและกัน อย่างที่พวกเขารู้สึกไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับตู่ไป แน่นอนว่าตู่ไปเป็นลูกชายคนเดียวของกฎสากลไม่เช่นนั้น ถ้าคุณมีชีวิตอยู่มานานคุณเคยเห็นใครที่มีสายเลือดไม่บริสุทธิ์ที่สามารถบรรลุสถานะของราชาปีศาจได้โดยตรงหลังจากผ่านพ้นภัยพิบัติไปแล้ว ถังซานท้าทายฝูงชนและกล่าวว่า นอกจากนี้ตู้ไปมาที่นี่ในครั้งนี้แต่เขานำวิธีการที่จะปกป้องกฎจักรวาลจากการใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของฟีนิกซ์ ถังซานกล่าวเสริม และเมื่อจักรพรรดิปีศาจได้ยินว่าตู่ไปได้นำวิธีการที่สามารถปกป้องกฎของจักรวาลและใช้พลังของฟีนิกซ์ ความสงสัยก่อนหน้านี้ก็ลืมไปหมดแล้ว ตู่ไปเมื่อเป็นเช่นนี้บอกข้ามาทุกสิ่งที่คุณรู้ในฐานะที่เป็นประธานศาลบรรพบุรุษคนปัจจุบัน ข้าพเจ้าสัญญาได้เลยว่าหลังจากที่ดาวฟ้าหลัน ต่อต้านการรุกรานของดาราวอร์คราฟต์ ศาลบรรพบุรุษจะสนับสนุนเผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างเต็มที่ สร้างประเทศของคุณเอง ในที่สุดจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ก็พูดขึ้น ระงับการสนทนาทั้งหมดของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ ในเวลานี้ในที่สุดตู่ไปก็เปิดปากพูดและพูดว่า ในเมื่อเจ้าขอคำแนะนำจากใจจริง ฉันจะบอกทุกอย่างที่ฉันรู้เข้าใจไหม หลังจากตู่ไปพูดจบหนังสือศักดิ์สิทธิ์สีทองเล่มใหญ่ก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา นี่คือหนังสือศักดิ์สิทธิ์หนังสือพยากรณ์ที่ฉันนำมาจากพ่อ หนังสือเล่มนี้มีความสามารถในการทำนายอนาคต ตู่ไปอธิบาย ในขณะนี้ฉากดังกล่าวค่อยๆโผล่ออกมาจากหนังสือพยากรณ์ในมือของตู่ไป ฉันเห็นบนหน้าของหนังสือมีดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่มีสีฟ้าทั่วไปปรากฏขึ้น แอและมันคือดาวฟ้าหลัน ด้านนอกของดาวสีน้ำเงินฉันเห็นดาวเคราะห์สีเหลืองและสีดำที่มีขนาดหนึ่งในแปดซึ่งเข้าใกล้ดาวสีน้ำเงินอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วที่อธิบายไม่ถูก มันคือดาววอร์คราฟ ในเวลานี้บนดาวสีน้ำเงินมีแสงเจ็ดชนิดที่มาจากพื้นผิวของดาวสีน้ำเงิน และในขณะที่แสงเจ็ดชนิดไปถึงอวกาศของจักรวาล พวกเขาก็รวมกันเป็นหนึ่งพร้อมด้วยไฟที่โหมกระหน่ำไฟไม่กระแทกเข้ากับดาววอร์คราฟ ภายใต้ผลกระทบของลูกบอลแสงพลังงานเจ็ดในหนึ่งเดียวดาววอร์คราฟก็พังทลายลงในขณะที่ดาวฟ้าหลันดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตอนเริ่มต้น นี่คืออนาคต จักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่ตกตะลึง ในขณะนี้จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกับจักรพรรดิอสูรอื่นๆจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์และแม้แต่จักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิหวาต่างก็เชื่อในสิ่งที่ตู่ไปพูดอย่างสมบูรณ์ ใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขารู้ในตู่ไปหรือสิ่งที่ถังซานสอนเขาในภาพที่แสดงในหนังสือพยากรณ์เมื่อครู่นี้ตู่ไปได้ค้นพบวิธีใช้พลังของนกฟีนิกซ์อย่างมีเหตุมีผลเพื่อทำลายดวงดาวของวอร์คราฟ ที่กระทั่งถังซานไม่รู้ก็คือมีเหตุผลอื่นว่าทำไมจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิชั้นยอดจักรพรรดิปีศาจคริสตัลและจักรพรรดิวาจึงตั้งใจแน่วแน่ที่จะเชื่อตู่ไป หลังจากที่ถังซานและเหมยกงจือออกจากราชสำนักการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นในราชสำนักบรรพบุรุษ อยู่มาวันหนึ่งเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขึ้นภายใต้ตำแหน่งเดิมของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์เมื่อจักรพรรดิปีศาจและวิญญาณสวรรค์มาถึงพื้นดินของพื้นที่ทั้งหมดของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ก็แอตกออกเป็นช่องว่างรอยแยกขนาดใหญ่ ในรอยแตกสัตว์ประหลาดสีแดงรูปมดตัวใหญ่ค่อยๆคลานออกมาจากมัน จักรพรรดิกลืนมาที่นี่ทำไมเจ้าไม่ได้ปกป้องแกนพลังงานของดาวสีน้ำเงินเหรอ จักรพรรดิอสูรอมตะคนโตเป็นคนแรกที่ถามคำถามนี้ เมื่อพูดถึงจักรพรรดิผู้กลืนกินนี่คือตระกูลมดกลืนที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับตระกูลสัตว์ประหลาด เนื่องจากครอบครัวของพวกเขาอาศัยอยู่ใต้ผิวน้ำเป็นเวลานานอาจารย์ใหญ่ของราชสำนักบรรพบุรุษได้บรรลุข้อตกลงกับผู้นำรุ่นของพวกเขานั่นคือจักรพรรดิเมื่อหลายหมื่นปีก่อนแกนพลังงานของดาวสีน้ำเงินได้รับการปกป้องโดยมดที่กลืนกินมาหลายชั่วอายุคน ต่อมาในราชสำนักบรรพบุรุษแม้ว่าจะมีเพียงไม่กี่คนที่เคยเห็นมดกำลังกลืนกินเผ่าแต่จักรพรรดิปีศาจและวิญญาณสวรรค์ทั้งหมดจะได้รับแจ้งถึงการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์ดังกล่าวหลังจากที่พวกเขากลายเป็นจักรพรรดิ